สวัสดีครับพบกับทีมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ แมนยูเปิดศึกสเปอร์นะครับเพื่อล่าตัวดาวยิงไบรตันเมื่อเสริมเกมรุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมสเปอร์นะครับสองสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษเตรียมเปิดศึกนอกสนามแย่งตัว อีวาน เฟอร์กูสันหัวหอกอนาคตไกลของไบรตันเพื่อไปล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับด้วยการนี้ดาวยิงทีมชาติไอร์แลนด์นะครับในวัย สิบแปด ปีทำงานอย่างสุดยอดกับไบรตันภายใต้การนำทัพของกุนซือโรเบโต ดาชาบี้หลังจากระเบิดสกอร์ยิงไปถึง สิบ ลูกจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการนะครับ และก้าวขึ้นมายึดตัวหลักของทีมเรียบร้อยแล้วสกายสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษระบุว่า จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเฟอร์กูสันนั้นทำให้แมนเชสเตอร์และสเปอร์จับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับและเตรียมที่จะเดินหน้าเจรจาคว้าตัวไปร่วมทัพ ซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ ทางด้านไบรตันก็คิดหนักเลยครับ โดยแมนยูนะครับต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาช่วยงานมาคัส แรชฟอร์ด ที่เป็นตัวเลือกหลักใน การทำประตูเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นขณะที่สเปอร์เองก็จะได้คนไปทดแทนหากแฮร์รี่เคนตัดสินใจย้ายทีมซึ่งทั้งปีศาจแดงและไก่เดือทองมองว่าเฟอร์กูสันน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากนะครับเฟอร์กูสันยังคงมีสัญญากับไบรตันยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งทางนกนางนวลไบรตันก็ตั้งค่าตัวไว้ที่เฉียดหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียว เผยค่าตัวซาบิเซอร์นะครับหากแมนยูหวังเซ็นสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษต้องการจ่ายเงินถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับในการเซ็นสัญญาถาวรกับมาเชลซาบิเซอร์แข้งกองกลางนะครับที่ถูกยืมมาจากไบเยิร์นมิวนิกในตลาดการขายนักเตะ ซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ เรดเดวิลนะครับตัดสินใจดึงกองกลางทีมชาติออสเตรียมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเพื่อแทนที่การขันให้ไปของคริสเตียนอีริกเซนที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวนานกว่า สาม เดือน ซาบิเซอร์ถือเป็นแข้งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงครึ่งซีซั่นหลังสุด แม้ว่าจะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งก็ตาม แต่เจ้าตัวก็ยังคงทำสถิติลงเล่นทั้งหมด สิบแปด นัดและยิงได้ สาม ประตูอย่างไรก็ตามครับอนาคตดาวเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นดูท่าทางว่าจะมีอุปสรรคเนื่องจากแผงมิดฟิลด์ของทีมเสือใต้นั้นมีผู้เล่นชั้นดีมากมายที่จับจองตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ลีออน สกอเลสกา โจชูคิมิกและ จามัส มูเซล่า ทำให้มีแนวโน้มนะครับที่ต้องการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์โดยโทมัส ทูเคิลนะครับนายใหญ่ของไบเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าเขาก็พร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมต่างๆที่มีความสนใจในตัวของซาบิเซอร์โดยคาดการณ์ว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งแมนเชสเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีข่าวกำลังจะตัดสินใจว่าต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับแข้งรายนี้อยู่หรือไม่ แล้วแฟนๆนะครับอยากได้ มาสู่ทีมแบบถาวรหรือไม่นะครับมาเชลซาบิเซอร์ ทำใจแล้วผอ.กีฬาทีมดังยอมรับอาจเสียหนึ่งนักเตะคนสำคัญให้กับแมนยูผู้อำนวยการกีฬาดังนะครับยอมรับอาจเสียนักเตะคนสำคัญให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ อากิริตาเล่นะครับผู้อำนวยการกีฬาของอินซีฟ้าขาวลาซิโอในศึกกาโชเซียอิตาลียอมรับนะครับว่าเซเกมิลินโควิดซาวิชกองกลางดีกรีทีมชาติเซอร์เบียอาจจะต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับซาวิชในวัย ยี่สิบแปด ปีโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้ว หกสิบเจ็ด ประตูกับ ห้าสิบเก้า แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า นัดให้กับลาซิโอซึ่งรวมถึงเก้าประตูกับอีกแปดแอสซิสต์จาก สี่สิบห้า เกมในฤดูกาลนี้อีกด้วย และทำให้ตัวเขาได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลหน้าทำให้เริ่มมีกระแสข่าวอยากย้ายทีมออกมาเป็นระยะโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจล่าสุด ตาเร่ก็ยอมรับว่ามีโอกาสที่ซาวิชจะย้ายทีม เพื่อประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้ซาวิชมีสายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับแฟนลาซิโอและเขาชื่นชอบและเคารพกับสโมสรและโค้ชแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้รวมถึงการขายเขาด้วยตาเร่กล่าว ขอติดเบรกเยี่ยวข่าวคนดังโต้แมนยูถกเปเชชิวเนม่า ไม่มีการพูดคุยฟาบิโซโรมาโน่นะครับสายข่าววงในชื่อดังคอนเฟิร์มยังไม่มีการพูดคุยว่าอะไรเกิดขึ้นระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงถึงเรื่องการย้ายทีมของเนย์ม่าแต่แจ้งเปเชเริ่มคุยกันเป็นการภายในแล้วเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของนักเตะ ฟาบิโซโรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมง ถึงความเป็นไปในการคว้าตัวเนย์ม่าร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิลมาร่วมทีมโดยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวจากหลายสื่อรวมถึงเลอกิฟสื่อชั้นนำในเมืองน้ำหอมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเปแอสเชได้มีการเจรจากันถึงเรื่องยกย้ายของทีมดาวเตะจอมลีลาในวัย สามสิบเอ็ด ปีเนย์ม่าร์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดโรมาโน่ยืนยันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยเกิดขึ้นระหว่างสองฝ่ายแต่เปแอสเชนะครับก็ได้มีการปรึกษาหารือกันเป็นการภายในเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องการย้ายทีมของเนย์ม่าร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับการนี้นะครับเนย์ม่าร์ถึงแม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าแต่เขาก็ยังทำไปถึง สิบแปด ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับเปแอสเชรวมทุกรายการ ยี่สิบเก้า นัดนะครับ แมนยูว่ายังไงฟอเรสต์สนคว้าเฮนเดอร์สันเฝ้าเสาถาวรในช่วงสัปดาห์นี้ สื่อต่างประเทศรายงานกันว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์มาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีนเฮนสันได้รับโอกาสลงเฝ้าสอนกับทัพปีศาจแดงเพียงแค่สามนัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ย้ายมาร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลในตลาดการสแกนนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นโดยดีนเฮนสันนะครับลงเฝ้าสอนกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่า สามารถเก็บได้ถึงหกคลีนชีตจากยี่สิบนัดในทุกรายการก่อนที่เจ้าตัวจะได้บาดเจ็บในเดือนมกราคม ที่ผ่านมานะครับทั้งนี้เดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าฟอเรสต์มีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดีนเฮนสันมาร่วมทัพแบบถาวรโดยเชื่อว่าดีนเฮนสันต้องการย้ายออกจากรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามอนาคตของดีนเฮนสันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดง โดยทอมฮีตันและแจ็คบัตเลนสองผู้รักษาประตูสำรองของแมนเชสเตอร์เตรียมอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่ดาบิดเดกอาในทวันชาวสเปนนั้นก็ไม่ได้จรดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรสักทีอย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าแมนเชสเตอร์จะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับผู้รักษาประตูชาวสเปนดาบิดเดกอาและคาดการณ์ว่าทีมจะดึงผู้รักษาประตูรายใหม่เข้าสู่ทีมด้วยซึ่งอาจจะทำให้ดีนเฮนสันต้องย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่คือสุดข่าวแมนยูซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ